สวัสดีครับ มีกลุ่มแก๊งเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่ก่อกำเนิดขึ้นมาใน WWE ทุกยุคทุกสมัย ซึ่งแก๊งต่างๆที่จัดตั้งกันขึ้นมาเนี่ย ก็มีทั้งที่ปังแล้วก็แป๊ก โดยพวกแก๊งที่ดังนะครับ นอกจากจะต้องมีกิมมิคที่เข้าท่าแล้วเนี่ย ก็มักจะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องแจ๋วๆด้วย ถึงจะทำให้ประสบความสำเร็จแบบดังยกก๊วน หรือบางก๊วนจะดังแค่คนเดียวก็ว่ากันไป แต่เคยจินตนาการกันไหมครับ ว่าถ้าเกิดสมาชิกของแก๊งต่างๆเหล่านั้น ไม่ใช่นักมวยปล้ำตามที่พวกเราเห็นกันเนี่ย เรื่องราวในวันนั้นหรือว่าวันเนี้ยมันจะออกมาเป็นยังไง ขึ้นชื่อว่ากลุ่มหรือว่าแก๊งเนี่ย มันก็ต้องประกอบด้วยนักมวยปล้ำมากกว่า1คนใช่ไหมไม่งั้นจะเป็นแก๊งได้ยังไง ซึ่งเนี่ยแหละครับคือประเด็นของคลิปนี้ เพราะสำหรับบางแก๊งแล้วเนี่ย สมาชิกที่เราเคยเห็นหน้าค่าตา พวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่ตัวเลือกแรกที่ถูกวางเอาไว้นะครับ จริงๆที่ตรงนั้นมันต้องเป็นของนักมวยปล้ำคนอื่น แต่ก็อย่างว่าครับ เรื่องบุญเรื่องวาสนาเนี่ยมันแข่งกันยาก คนที่เข้ามาเสียบแทนก็เลยโด่งดังกันไป ส่วนพวกที่โดนเสียบ บางคนก็ถึงกับตกระกำลำบากไปเลยนะครับ หรือไปประสบความสำเร็จในเส้นทางอื่นเนี่ยก็มีเหมือนกัน และนี่คือ 5 นักมวยปล้ำที่เกือบได้เป็นสมาชิกแก๊งดังในตำนานครับ Mark Jindrak Mark Jindrak คือหนึ่งในซุปตาที่ย้ายมาทำงานกับ WWE ตอนที่ WCW เจ๊งกระบงแล้วก็โดนซื้อเมื่อปี 2001 นะครับ ต่อมาปวินก็ปิ๊งไอเดียว่าอยากให้จินแดรกเนี่ยไปอยู่แก๊ง Evolution รวมกับริกแฟร์ แรนดี้ออร์ตันแล้วก็ Triple H สาเหตุที่ทำให้จินแดรกเกือบได้เป็นสมาชิกของแก๊ง Evolution ก็เป็นเพราะว่าบาทิสต้าที่ถูกวางตัวเอาไว้มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อไตรเซป แต่พี่ลูกเขยมองว่าจินแดรกเนี่ยยังไม่ตรงสเปค อายุก็ยังน้อย เดี๋ยวจะพากันดึงพี่แย้ในลงเหวไปด้วย ก็เลยนั่งยันนอนยันว่าสมาชิกอีกคนยังไงก็ต้องเป็นพี่ต้าเท่านั้น จากสิ่งที่ว่ามาพี่ต้าก็เลยยึดตำแหน่งในแก๊ง Evolution เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น และในเวลาต่อมา Evolution ก็กลายเป็นหนึ่งในแก๊งที่ประสบความสำเร็จ รวมถึงยิ่งใหญ่ที่สุดแก๊งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการมวยปล้ำ ส่วน Mark Jindrak ในปัจจุบันก็ retire ไปในปี 2018 เป็นที่เรียบร้อย Kassius Ohno Kassius Ohno คือนักมวยปล้ำอินดี้ชื่อดังที่ครั้งหนึ่งก็เคยย้ายมาวาดลวดลายกับ NXT โดยตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่โอโนไม่เคยถูกผลักดันให้ขึ้นค่ายหลักเลยนะครับ มีแค่เหตุการณ์ที่เกือบจะเกิดขึ้น คือตอนที่สมาคมเริ่มดำเนินการก่อร่างสร้างแก๊ง The Shield เซียมพังที่เป็นต้นไอเดียของการกำเนิด The Shield คือคนที่มีส่วนผลักดันให้โอโนเปิดตัวกับค่ายหลักในฐานะสมาชิกของแก๊งนี้นะครับ แต่จนแล้วจนรอดมันก็ไม่เกิดขึ้น สมาคมไม่เอาด้วยกับแผนนี้ และเลือกให้โรมันเรนมารับหน้าที่แทน ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับพอดแคสต์ของเอ็ดแอนด์คริสเตียนเมื่อปี 2019 เซธโรลินได้ confirm ถึงเรื่องนี้ครับ โดยเซธเล่าเอาไว้ว่า เซตว่ามันค่อนข้างคลุมเครือนะ เพราะมันมีเบื้องลึกเบื้องหลัง พังอยากช่วยให้มีการเปลี่ยนแปลง พังมองหาคนที่มีความกระหายใน NXT ที่จะขึ้นมาในแบบเดียวกับที่เขาทำ พังมองว่าในค่ายหลักตอนนั้นมีนักมวยปล้ำที่อิ่มตัวจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่อายุน้อยๆ พวกเขา happy ที่ได้อยู่ที่นี่ เลยไม่พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ผลักดันตัวเองและสมาคมไปข้างหน้า ซึ่งมันก็เริ่มที่จะส่งผลเสียในภาพรวม พังเลยอยากให้พวกเราไปที่นั่น ในกลุ่มก็มีเซต มีดีน และอีกคนเนี่ยเซตคิดว่าน่าจะเป็น Kassius Ohno หรือว่าคริสฮีโร่นั่นแหละ แต่เซตไม่ชัวร์นะ แต่สมาคมชอบโรมันอยู่แล้วตั้งแต่แรก ปัจจุบันโรมันเรนกลายเป็นซุปตาเบอร์ใหญ่ในสมาคมไปแล้วอย่างที่เราทราบกัน โดยความสำเร็จก้าวแรกก็มาจากการเปิดตัวในฐานะสมาชิกของ The Shield เนี่ยแหละครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าถ้าโอโนถูกจิ้มให้มารับบทเนี้ย หลายสิ่งหลายอย่างในวันนี้จะเป็นยังไง Baron Corbin คนที่มาให้ปากคำในข้อนี้ก็คือลูชาซอรัส นักมวยปล้ำของ AEW นะครับ โดยบอกว่าทั้งเขาแล้วก็ Baron Corbin ต่างก็เคยไป test หน้ากล้อง เพื่อทดสอบการเป็นสมาชิกของแก๊ง Wyatt Family ซึ่งเรื่องนี้ถูกเปิดเผยระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Solo Wrestling เมื่อปี 2017 นะครับ ผมเคยได้ promo กับเบรแวร์ต่อหน้ากล้องที่มีดัสตี้โรสเนี่ยอยู่ด้วย พวกเขาทดสอบหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือ Baron Corbin ทีแรกผมคิดว่าตัวเองน่าจะได้บทนี้นะ แต่ก็ดันมาเจ็บซะก่อน เอาเข้าจริงรูปร่างหน้าตาของ Baron Corbin ก็พอจะไปวัดไปวากับ Wyatt Family ได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ก็นั่นแหละครับ มันไม่เกิดขึ้น สุดท้าย Baron Corbin ก็เปิดตัวกับค่ายหลักด้วยกิมมิค Lone Wolf ที่ก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียว ต่อมา Baron Corbin ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแบบพอตัว มีแชมป์ติดมือบ้างนิดหน่อย แต่ที่แน่ๆคือได้ออกจอเป็นประจำ และเปลี่ยนกิมมิคเนี่ยบ่อยมาก ไล่มาตั้งแต่ Lone Wolf ต่อมาก็เป็น Constable Corbin แล้วก็กลายเป็น King Corbin เป็นยาจกคอร์บิน และเป็น Happy Corbin ในปัจจุบัน ส่วนตอนนี้ Wyatt Family ก็ถูกสมาคมลอยแพยกแก๊งแล้วครับ แต่กระสานซ่านเซ็นไปคนละทิศคนละทาง ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าวันนั้น Baron Corbin ได้เข้ามาเป็นสมาชิกของแก๊งนี้แล้วเนี่ย ชะตากรรมในตอนนี้จะเป็นยังไง Christopher Daniels The Brood คือแก๊งที่ก่อกำเนิดขึ้นมาในปี 98 โดยสมาชิกของแก๊งนี้ประกอบด้วยเอ็ดคริสเตียนแล้วก็แกงแกรล และถึงแก๊งนี้จะมีอายุที่ไม่ค่อยจะยืนยาว แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ในการส่งต่อให้เอ็ดและคริสเตียนก้าวไปเป็นนักมวยปล้ำเบอร์ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จอย่างในทุกวันนี้ ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับคริสวานวิลเลต แกนแกรลได้เปิดเผยเอาไว้นะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคริสเตียนไม่ใช่สมาชิกดั้งเดิมของแก๊งนี้ พอจริงๆแล้วจะต้องเป็น Christopher Daniels ต่างหาก โดยแกนแกรลเล่าเอาไว้แบบนี้นะครับ พวกเขาบอกกับเราตั้งแต่วันแรกเลย ว่าแก๊งเนี่ยมีขึ้นมาก็เพื่อช่วยเอดเพื่อทำให้เอดเนี่ยพร้อมที่สุด พวกเขาบอกว่าเอดคืออนาคตของสมาคมที่จะผลักดันแบบสุดลิ่มทิ่มประตู ซึ่งมันก็เป็นข้อตกลงอะนะ แล้วเอดก็ไปเอาคริสเตียนเข้ามา ทั้งๆที่เป็นที่ของคริสแดเนียล สุดท้ายนะครับ คริสเตียนก็กลายเป็นสมาชิกของแก๊งเดอะบรูดแทน Christopher Daniels ไปซะอย่างนั้น โดยความสำเร็จของคริสเตียนระหว่างที่อยู่แก๊งเนี้ยก็คือการเป็นแชมป์ไลท์เฮฟวีเวท1สมัยครับ Big E ไม่ต้องบอกทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ว่าแก๊ง New Day ถือว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้ Big E ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้อย่างมาก ไม่ต้องพูดถึงการเป็นแชมป์แท็กทีมหลายสมัยเลยนะครับ เพราะแค่ตำแหน่งแชมป์ WWE ก็น่าจะเพียงพอละสำหรับการอธิบายทุกอย่างนะครับ แต่ก่อนที่จะได้มาเป็นสมาชิกแก๊ง New Day Big E เกือบจะได้ร่วมหัวจมท้ายกับ The Shield เนี่ยมาก่อนนะครับ ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Sportskeeda โคฟี่คิงสตันคือคนที่ยืนยันถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเอง โดยโคฟี่เล่าไว้แบบนี้นะครับ จริงๆ Big E ควรจะเป็นสมาชิกของแก๊ง The Shield มานานแล้ว ย้อนกลับไปตอนที่พวกเขากำลังเลือกคนจาก FCW เพื่อมาเข้าแก๊งนี้นะ ตอนนั้นพวกเขาเลือกโรมัน แล้วโรมันก็สร้างชื่อเสียงและประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อในนาม The Shield แต่ตอนนี้ Big E ก็เติบโตอย่างน่าเหลือเชื่อเหมือนกัน ตอนนี้ทุกคนรัก Big E ดังนั้นนี่จะเป็นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน ดูเหมือนว่าทีแรกเนี่ย สมาคมมีแผนจะให้ Big E เป็นสมาชิกคนที่ 4 ของ The Shield นะครับ แต่ดีแล้วที่ตัดสินใจให้เหลือแค่ 3 คน และ Big E ก็ไม่ได้ถูกเลือกด้วย เพราะนึกไม่ออกจริงๆ ว่า Big E จะประสบความสำเร็จในฐานะสมาชิก The Shield ได้ยังไง ไม่ใช่ว่าแกไม่เก่งนะ แต่มันดูไม่ค่อยจะเข้ากันนะ และนี่คือ 5 นักมวยปล้ำที่เกือบได้เป็นสมาชิกแก๊งดังในตำนานครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อย ว่าถ้านักมวยปล้ำเหล่านี้ได้เป็นสมาชิกของแก๊งต่างๆที่ว่ามาจริงๆ ทุกคนคิดว่าสิ่งต่างๆมันจะออกมาเป็นยังไง อย่าง Big E เนี่ยพอเห็นท่าร่อนเอวแล้วเนี่ย คิดไม่ออกเลยว่าแกจะไปยืนเข้มกับ The Shield คนอื่นได้ยังไง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ